สวัสดีแฟนๆหงแดงทุกท่านครับผม กลับมาเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมนะครับ ช่วงนี้ลิเวอร์พูลของเรานะครับ ไม่ต้องทำการแข่งขันครับ เพราะว่าตกรอบไปเรียบร้อยโรงเรียนหงส์นะครับ สำหรับศึก FA Cup ฟุตบอลถ้วยนะครับ ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ที่มีการแข่งขันกันนะ อายุเนี่ยเป็นร้อยร้อยปีอ่ะเป็นร้อยปีไม่ใช่ร้อยร้อยปีนะครับเป็นร้อยปี ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FA Cup นะครับก็เลยไม่ต้องแข่งขัน จริงๆเนี่ยมันก็ การแพ้การตกรอบนะครับมัน ไม่ใช่เรื่องที่เรามันดีใจอยู่แล้วนะฮะแต่แน่นอนนะครับมัน ก็ส่งผลนะตั้งแต่วันที่เราแพ้พีมัดและเพราะว่า เราก็เอาตัวสำรองลงเยอะเอาเด็กๆลงไปเล่นเยอะแต่ว่าแพ้ก็โอเค นะครับมองเผินๆนี่เหมือนแบบ ตกรอบเสียใจแต่จริงๆลึกๆ แฟนหงเนี่ยมันก็มีเสียใจแต่อีกด้านหนึ่งมันก็แบบ ก็โอเคเข้าใจได้ว่าพอมันเตะกันถี่เหลือเกินนะครับถ้ามันตกรอบไปแล้วซะ แง่ร้ายมันก็มีแง่ดีมันก็มีนะครับ มันก็เลยทำให้สุดสัปดาห์นี้เราไม่ต้องมีแมตช์การแข่งขันหลังจากที่5แมตช์แล้วนะครับ เตะ ประมาณ15วันเตะ5แมตช์คือ3วันเตะที3วันเตะทีนะครับในทุกถ้วย ที่เตะกันมาทั้งพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ FA Cup นะครับเตะมานะครับจนตกรอบไปแล้วเนี่ย นะครับสุดท้ายแพ้พีมัดเนี่ยทำให้ สัปดาห์นี้เราไม่ต้องเตะ พรีมัด ชนะลิเวอร์พูลมานะครับเข้ามารอบนี้นะฮะ รอบที่5เนี่ย จับฉลากได้เจอกับแมนซิตี้ ท่านผู้ชมลองคิดดูสิถ้า ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะพีมัดมานะครับ แน่นอนแมตช์นี้นะครับ เมื่อคืนจะต้องมาเจอกับแมนซิตี้ เจอกันไป3รอบแล้วครับ นะครับทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ถ้าเจอกันอีกใน FA ครับก็ ผลก็ยังไม่รู้นะจะเป็นยังไงนะครับ ชนะในพรีเมียร์ลีกไป2นะครับแล้วก็มา เจอกันอีกก็ไม่แน่ใจว่าจะเก็บแมนซิตี้ได้ไหมเมื่อคืนฮาแลนด์มาแล้วนะครับแล้วก็ เรียบร้อยโรงเรียนแมนซิตี้นะครับชนะไป3-1นะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่นะครับ คนที่ยิงประตู นิโก้โอเรรี่นะนาทีที่ 15+1 แล้วก็ 76 แล้วก็ เกวินเดอะบอยมายิงที่นาที 90 บวกนะครับก็ เข้ารอบไปประเด็นรอบต่อไปนะครับส่วนลิเวอร์พูลเผาก็เหงาๆหน่อยแต่ผมว่าถ้ามาถึงตอนนี้ หลังจากที่เรารันยาว 5 แมตช์นะครับแล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ค่อนข้างดี นะครับโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ชนะ มาเสมอ 2 ชนะ 3 นะครับได้ผลการแข่งขันที่ดีมากแล้วก็นำอาร์เซนอลเนี่ยทีมที่ตามมาลำดับ 2 อยู่ 11 แต้ม13 แต้มแข่งมากกว่า 1 แมตช์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นว่า ถือว่ามันเป็น ความดีในความร้ายความโชคดีในความโชคร้าย นะครับมันเป็นสิ่งอะไรดีๆที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ผ่านมรสุมมานะเพราะฉะนั้นได้พักเต็มๆเลยแมตช์ต่อไปโฟกัสได้เต็มที่คือไปเจอกันในแชมเปี้ยนลีกนะครับไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมง PSG นะทีมซุปเปอร์สตาร์แห่ง ลีกฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้น พักได้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องเตะนะครับ ไว้ไปเจอกับปารีสอย่างเดียวก็ ช่วยถนอมแรง ช่วย ถนอม นักเตะนะครับไม่ต้องให้เสี่ยงกับการบาดเจ็บนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาดูโปรแกรมกันนิดหนึ่งนะโปรแกรมของลิเวอร์พูลของเรานะครับ ก็จะทำการเตะกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะเตะกับปารีสแซงต์แชร์แมงในคืนวันพุธนะ ที่ 6 นี่คือเขานับเป็นวัน พฤหัสและวันที่ 6 นะครับแต่ก็คือมันก็คือ คืนวันพุธของเรานั่นแหละนะครับตอนตี 3ไปเยือนเปแอสเชนะครับ ก็ถ้าแมตช์นี้สามารถหนึ่งอะไม่แพ้นะครับมันก็จะ สูสีกลับมาเจอกันอีกทีนะครับในวันที่ 12นะวันพุธที่ 12นะครับคืนวันพุธที่ 12 หรือคืนวันอังคารที่ 12 นั่นแหละ นะครับ ของเดือนมีนาคมนะครับก็จะรู้แล้วว่าใครจะเข้ารอบต่อไปไปเล่นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะฮะก็หวังว่า จากผลการที่เราตกรอบ FA Cup เนี่ยให้ทีมอื่นเขาล้อเนี่ยว่าเอ๊ะทีมอะไรหายไป1ทีมนะครับไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นผลดีอย่างหนึ่งนะที่มันเกิดขึ้นจากการตกรอบนะครับทีนี้ก่อนจะไปเจอเปแอสเชนะแมตช์ที่เลกที่2เนี่ย ก่อนนั้นก็จะมีขั้นโดยวันเสาร์ที่8เนี่ยนะครับกลับมาเล่นในบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีก อันนี้นี่ คือ หวังได้ว่าเราจะเก็บ 3 แต้มนะครับเพราะฉะนั้นไปเยือนเปเชเนี่ยผมว่าอาร์เนสล็อตก็จัดเต็มแหละกลับมาเจอเซาท์แฮมป์ตันก็ดูว่า ใคร ล้าใครเหนื่อยแค่ไหนในแมตช์ที่เจอเปเชถ้าเอาลงได้ก็ตัวหลักๆก็ลงหลังจากนั้นก็อาจจะ rotation บางตำแหน่งแต่เจอเซาท์แฮมป์ตันก็น่าจะเอาอยู่นะถ้าไม่ประมาทไม่ติดลูกประมาทเล่นให้เต็มที่นะครับเพราะว่าเขาก็หนีตายแต่มันหนีไม่ขึ้นแล้วล่ะเซาท์แฮมป์ตันอ่ะก็เล่นไป เล่นไปอาจจะไม่มีแรงกดดันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ายังไงซะก็ ตกชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ แมตช์ต่อไปเนี่ยพอ เจอเบเชเสร็จเนาะ12แล้วก็มีมา16นะครับวันอาทิตย์นี้ชิงคาราบาวคัพกับนิวคาสเซิลและนะครับวันที่16มีนาแล้วก็ เสร็จแล้วพักเลยนะไปอีกประมาณ14วัน15วันครึ่งเดือนน่ะถึงจะไปเริ่มเดือนใหม่นะครับในเดือนเมษาถึงจะไปเจอกับเอเวอร์ตัน แล้วค่อยว่ากันโปรแกรมในเดือนเมษานะเพราะฉะนั้นเดือนมีนาเนี่ยมีโปรแกรมเตะแค่นี้ นะครับมีพรีเมียร์ลีกแมตช์เดียวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงซะชนะไว้ก่อนแล้วก็ ทีมอื่นเขาจะเตะก็ให้เขาทำแต้มตามไปเราก็ไปลุ้นว่าเขาจะสะดุดแค่นั้นเองนะครับส่วนที่เราจะไปเจอเปเชเนี่ยมันก็มีสิ่งที่น่ากังวลนะสิ่งที่ อาจจะเป็น ทำให้รำคาญใจเล็กๆนะครับก็คือเรื่องโทษแบนจากใบเหลือง นะครับ มีผู้เล่นเนี่ย4คนที่เสี่ยงอาจจะโดนแบนนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอเปเช นะในเลกที่2เนี่ยแบ่งเป็น3คนนะครับ3คนแรกนี่ก็คือโดนใบเหลืองไป2ใบถ้าโดนอีกใบเนี่ยในแมตช์ที่จะเจอเปเชเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เจอเขาที่บ้านตัวเองนะครับก็มีโคนาเต้นะครับแอนดรูโรเบอร์สันแล้วก็ฮาวิเอเลียต เพราะฉะนั้นในรายที่เป็นตัวหลักๆก็คงมีโคนาเต้กับล็อบโบนะครับที่ ถ้าโดนใบเหลืองแมตช์เนี้ย อาจจะโดนแบนนะครับไม่ได้เจอเปเชนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยกฎของ UCL UFA เนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะครับทั้งที่มันมีการปรับเปลี่ยนระบบการแข่งขันเป็น League Phase เนี่ยมันมีการแข่งขันมากขึ้นนะครับแต่เขายังไม่ปรับยังไม่สามารถเคลียร์ใบเหลืองได้ในรอบนี้นะครับรอบน็อกเอาท์จะเคลียร์ใบเหลืองได้เนี่ยต้องนู่นรอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีสิทธิ์นะ3ตัวเนี้ยถ้าลงเล่นแล้วโดนใบเหลืองอีกใบเนี่ย ในเกมที่จะเจอ ต่อไปเนี่ยกับเปเชเนี่ยก็มีสิทธิ์จะโดนแบนนะครับในนัดเลกที่2ที่จะไปมาเจอกันที่บ้านเรานะครับส่วนอีกคนนึงนะ แม็กอลิสเตอร์นะครับ คือได้ไปแล้ว3ใบแล้วก็โดนแบนไปแล้วนะครับในเกมที่เจอกับจีโรนานะครับคือไม่ได้ลงแล้วแต่เขาไม่เคลียร์ให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าโดนอีก สะสมครบอีก5ใบ นะครับก็จะโดนแบนอีก1แมตช์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังตัวไว้แล้วกันนะครับแม็กอลิสเตอร์แต่ผมว่ามันคงช่วยไม่ได้แล้วล่ะ แมตช์เนี้ยไปเยือนเบเชก็สู้ไปถ้ามันจะโดนใบเหลืองเนี่ยโดนแบนมันก็ค่อยมาว่ากันในเกมที่มาเจอเขาในบ้านก็ต้องจัดผู้เล่นสำรองลงไปนะครับก็อันนี้อาจจะเป็นสิ่งกังวลใจเล็กๆน้อยๆนะครับในเกมที่จะเจอกับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วน FA ครับเราก็ ดูไปเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินว่าใครจะเข้ารอบต่อไปเมื่อคืนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับมีทีมที่เข้ารอบก็ หลายทีม นะ เมื่อคืนมีแอสตันวิลล่าชนะคาร์ดิฟไป 2-0 นะพาเลสนะชนะมิวอลไป 3-1 นะครับ เปรสตันชนะเบอร์ลี่ไป 3-0 นะเข้ารอบนะบอร์นมัธยิงลูกโทษชนะ5-4 กับวูฟนะฮะในเวลาเสมอกัน 1-1 แล้วก็แมนซิตี้ตบพลีมัธไป 3-1 นะครับก็เข้ารอบไปวันนี้นะมีอีกนะครับ นิวคาสเซิลเจอไบรตันนะครับฟอเรสต์เจออิปสวิชนะแล้วก็คู่ 5 ทุ่มเนี่ย แมนยูเจอฟูลแลมอันนี้เราก็ไปเชียร์ กันได้นะว่าชอบว่ารักว่าชังทีมไหนก็เชียร์กันไปตามสะดวกนะครับไม่ต้องสนใจว่าเราไม่มีส่วนร่วมแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดี เป็น ได้พักนะอ่ะโอเคสำหรับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้เลยกันนะครับมาคุยกันพอหอมปากหอมคอนะ สำหรับการแข่งขันที่เราไม่มีส่วนร่วมนะกับ FA ครับเนี่ยไม่ต้องไปเครียดนะครับตอนนี้นี่ มันมีเรื่องเครียดนอกสนามมาก็หลายเรื่องนะหนึ่งเลยเนี่ยก็คือ เรื่องลิเวอร์พูลขาดทุนนะจากปีที่แล้วนะอันนี้คงจะได้ยินได้ฟังได้ดูข่าวกันไปในหลายๆช่องทางแล้วก็ ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพียงแต่ว่า ประเด็นหลักเนี่ยมันมาจากการที่เราเนี่ยไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ แล้วก็ มันก็เม็ดเงินมันสูญหายไปพอสมควรในส่วนของ กิจการการต่อเติมอัศจรรย์นะครับผลกำไรจากการเข้ารับชมเนี่ยต่อแมตช์เนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะการ พวก เขาเรียกว่าเชิงพาณิชย์ต่างๆเนี่ยกำไรจากสปอนเซอร์นะการเก็บค่าตัวการขายสินค้าเนี่ยหรือภาพลักษณ์ลิขสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพียงแต่ว่ามันมีส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายที่มันไม่คาดคิดก็คือ1ไม่ได้เข้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเงินหายไปเยอะนะครับรวมถึงการปลด การไม่ใช่ปลดสิการลาออกของเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานเนี่ยก็มีค่าชดเชยให้ไปบางส่วนนะครับพอสมควรนะประมาณสัก 9.6 ล้านปอนด์นอกจากนั้นยังปีโบนัสนะจากการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย นะของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนู้นนะปี 2022 2023 นะครับแล้วก็โบนัสของซาร่าการต่อสัญญากับอาริซง นะครับกับซีมิการ์ดนะครับพวกนี้ก็มีเงินที่ต้องจ่ายรวมถึงการเซ็นสัญญานะกองกลางใหม่4ตัวเลยนะครับทั้งแม็กกานะโซโบกาเฟนแบกเอนโดพวกนี้มันเป็น รายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแถมเราก็ปล่อยตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ได้ปล่อย เพื่อให้หวังผลกำไรอะไรมากมายนะครับก็ อันนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยขาดทุนไป57ล้านปอนด์นะฮะในการ บริหารงานของทีมหงแดงในปีที่ผ่านมาไม่เป็นไรปีนี้ หวังว่ามันจะไม่มีผลกระทบนะครับมันแน่นอนเราได้เข้ารอบมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เข้ารอบลึกๆเนี่ยเงินที่มันจะเข้ามาเนี่ย ทั้งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดนะค่าการชนะในแต่ละแมตช์เนี่ยเงินมันก็เข้ามาอย่างน้อยเนี่ย60 70 80 ล้านปอนด์เนี่ย น่าจะพอได้และยิ่งถ้าเข้ารอบลึกๆเนี่ยเงินรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เข้ามานะครับมันอาจจะทำให้ ดีขึ้นนะรวมถึง ตอนนี้ มันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าไอ้ตรงที่เราขาดทุนตรงนี้นี่แหละมันทำให้การต่อสัญญาของตัวหลักของเรา3คนเนี่ย มันเกี่ยวไหม นะครับเพราะว่าไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะครับการต่อสัญญากับฟานไดซาร่าแล้วก็เทรนต์เนี่ย นะครับเผลอๆเนี่ยการจ่ายต่อ week เนี่ยมันเผลอๆไปถึงเป็นล้านปอนด์นะที่เขาคิดมาถ้าเราต่อสัญญาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเป็นค่าใช้จ่ายที่มากอยู่พอสมควรแต่ถ้าพูดถึงถ้ามันได้กำไรจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาในส่วนต่างๆก็มีกำไรเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันอาจก็จะพอ เขาเรียกว่า หักลบกบหนี้กันไปได้เพียงแต่ว่า3คนนี้นะครับฟานไดซาร่าและเทรนต์เนี่ยก็ดูแววแล้วอะคนที่ต้องไปที่สุดก็คือเทรนต์นะคือเขาก็อยากจะไปหรือมาดริดนะครับไปหาความท้าทายไปเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน เหลือ2คนซาร่ากับฟานไดเนี่ยผมว่ามันก็ต้องลองดูอะว่า มันคุ้มทุนไหมอาจจะดูจากนี่เลยว่าเราเนี่ยเข้ารอบลึกไปกว่านี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ไหมนะตัวเงินมันก็เพิ่มขึ้นถ้าหักลบกบหนี้กันดีๆนะครับกำไรกับ ผลการขาดทุนกับค่าใช้จ่ายในปีนี้ มันพอไหม ที่จะไปต่อสัญญากับ2คนนี้อีกสักปีหรือ2ปีอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันเพราะว่ามันก็เป็นแนวทางการบริหารงานของ FSG อยู่แล้ว การคิดผลกำไรขาดทุนการดำเนินการเนี่ยมันจะต้อง เลี้ยงตัวเองได้นะครับไม่ใช่ไปหยิบเงินของเจ้าของสโมสรมาซื้อตัวผู้เล่นเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยคือเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ FSG เข้ามาแหละมันก็คือมันเป็นแนวทางการบริหารงานของสโมสรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องดูกันว่ามันจะสุดท้ายแล้วผู้บริหารเนี่ยแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังเนี่ยจะตัดสินใจยังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็เลยพอเห็นผลกำไรขาดทุนตรงเนี้ย ตอนมีข่าวตอนนี้นะว่าจะซื้ออย่างเช่นอีซักอย่างเงี้ยนะครับหรือตัว อื่นๆที่มันค่อนข้างมีชื่อมีคลาสแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงเนี่ยผมว่านะ ถ้าส่วนตัวผมอะอย่าไปฝันถึงมาก นโยบายของผู้บริหารหงแดงที่ผ่านมาเนี่ย10 ปีเนี่ยยุคเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยซื้อตัวผู้เล่นที่ ใช้ Data สำคัญในการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ในช่วงอายุที่พอเหมาะพอดีนะครับไม่มากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคิมมิดเองเราจะไปซื้อ30แล้วผมว่าตัดทิ้งได้เลยอีซักเองก็ด้วยถ้าราคา100 ล้านปอนด์ขึ้นเนี่ย มันจะคุ้มไหมถ้าอีซักมาผมว่านะไม่ได้ต่อสัญญากับฟานไดซาร่าแน่นอน นะครับถึงตัวอื่นๆด้วยที่ราคา70-80 ล้าน60 ล้านเนี่ยผมว่า ยากนะครับที่ลิเวอร์พูลจะไปเอามา ลิเวอร์พูลต้องใช้ทีมงานเบื้องหลังวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ Data Analysis เนี่ย หาผู้เล่น ที่มันครบองค์ประกอบอายุน้อยนะครับทักษะดีนะครับเข้ากับระบบ นะครับแล้วก็ค่าตัวไม่แพงนะครับสามารถพัฒนาศักยภาพได้ นะครับรวมถึงแม้แต่เรื่อง นิสัยใจคอความเป็นอยู่ส่วนตัวอะไรเงี้ยผมว่าลิเวอร์พูลเขาต้องใช้ข้อมูลตรงนี้มาประเมินทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มาดูกัน <laughs> ว่าจะได้ใครมาในซัมเมอร์นะครับกองหน้าผมว่าต้องมานะครับ กองหลังอาจจะเซนเตอร์มาอีกสักตัวก็ต้องมี ก็ไม่แน่นะเพราะว่าโจโกเมสผมไม่รู้ถ้ายังโจยังอยู่คอนซ่ายังอยู่ก็อาจจะไม่ซื้อแต่ผมว่าน่าจะหาอีกคนนะมาเป็นตัวแทนฟันไดถ้ามันเจอดีจริงๆราคาเหมาะสมนะครับ แบ็กซ้ายก็ต้องมีมาใหม่นะครับถ้าเทรนด์ไปเนี่ยก็ต้องหาคนมา support แบดลี่แล้ว นะครับรวมถึงกองกลางตัวรับดีๆอีกสักตัวนะครับมาช่วยแบ่งเบาภาระกราเฟนแบก นะครับอันนี้รวมถึงยังไม่คิดนะว่าจะต้องใครออกไปมั่งเทรนต์ออกไปนูนเยสไหม เผลอๆดีอาร์จะไปหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเอเลียตจะได้มีพื้นที่ยังได้รับความไว้วางใจในการเล่นต่อไปไหม อันนี้นะครับคือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่มีบอลเตะก็คิดอะไรกันเพลินๆนะคิดวิเคราะห์กันไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับทีมเรานะครับในช่วง เนี่ยจบฤดูกาลเนี้ยนะฮะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยอย่างแรกนี่คือต้องได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสักก่อนนะครับมันจะมีภาษีในการทั้งดึงตัวนะครับในการ จะซื้อผู้เล่นรวมถึง เรื่องไอ้ค่าใช้จ่ายกำไรต่างๆ มันจะเข้ามาถ้าคุณเป็นแชมป์เนี่ยผมว่ารายได้จากสปอนเซอร์จากการสนับสนุนนะฮะมันจะมีค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดมันก็อาจจะต้องได้แพงขึ้นเมื่อคุณเป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่แน่ใจ แต่ว่า เป็นแชมป์ให้ได้ก่อนอย่างน้อยพรีเมียร์ลีกแล้วก็ UCL ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยค่อยว่ากันจะเข้าไปถึงได้ ลึกแค่ไหนในรอบไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สัพเพเหระกันไปตามสไตล์ของเด็กหงส์ ตามสไตล์หงส์ซุ่มนะครับที่คอยมองทีมอยู่ไกลๆแต่เชียร์สุดใจทุกแมตช์นะโอ้โหพยายามหาสโลแกนให้มันเหมาะก็ยังไม่เจอนะแต่อันนี้พอได้นะ หงส์ซุ่มนะครับ เฝ้ามองอยู่ไกลๆแต่เชียร์สุดใจทุกแมตช์ โอเค เดี๋ยวไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะจำสโลแกนนี้ได้ไหมหรือว่าจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นบ้างไหมเดี๋ยวจะลองมาคุยกันมาสอบถามเพื่อนๆกันว่าเหมาะไหมนะสโลแกนนี้โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะครับไปเชียร์บอล FA ครับตามใจชอบนะแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็มารุ้น ในแมตช์สัปดาห์ถัดไปนะในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับจะทำแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลแค่ไหนอาร์เซนอลจะ เข้ามาจี้หรือสะดุดไหม เราค่อยว่ากันวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับมีความสุขกันเยอะๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะจากฤดูหนาวเข้าฤดูร้อนเต็มตัวหรือยังไม่รู้แต่โคตรร้อนเลยตอนนี้นะครับที่บ้านนี่ก็39 40และกลางแดดนะครับก็รักษาสุขภาพนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับถ้าไปยืนตากแดดไปทำงานตากแดดนานๆก็พักเข้าร่มแล้วก็ดื่มน้ำด้วยนะครับกันนะการเกิด heat stroke นะครับหรือความดันสูงเบาหวานอะไรก็ระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโรคภัยไข้เจ็บมันเข้ามาเนี่ยมันไม่บอกไม่กล่าวกันก่อนเพราะฉะนั้น คนที่รู้ดีที่สุดดูแล ตัวเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละนะครับโอเค ไปก่อนครับผมโชคดีลุย